นี่ในเรื่องของ อริยสัจสี่ซึ่งมีผู้ที่เขาถามมาเมื่อคืนเหมือนกัน ว่าเป็นยังไง ในการปฏิบัติ สายวัดประพงศ์ในหลวงปู่ชาไม่พูดในเรื่อง อริยสัจสี่ละ พูดถึงเรื่องตัวการปฏิบัติเลยเหมือนพวกเราเนี่ย มา ทำบุญใส่บาตร เราก็อยู่ในมรรคละ มีความเพียร ละบาปบำเพ็ญบุญ แล้วเรามานั่งสมาธิในขณะฟังธรรมนี่ สวดมนต์แล้วก็มีสติ ในการสวดมนต์เน้นสติสติมียิ่งมากยิ่งดีเหมือนกัน สมาธิถ้ามากขึ้นไปถ้าไม่มีปัญญาก็อาจจะหลงติดในสมาธิได้เป็นบางครั้ง แต่ไม่ต้องกลัวสมาธิเลย นักปฏิบัตินี้จะกลัวสมาธิ ได้ยินว่าเดี๋ยวจะไปติดฌาน ติดสมาธิจะไม่ได้มรรคผลนิพพาน ในเบื้องต้นอย่าไปกลัวอย่างนั้นอย่าไปกลัวติดสมาธิ อย่าไปกลัวติดฌาน ฌานนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ มันเป็นธรรมที่เหนือกว่า คุณสมบัติของมนุษย์ของฌาน เราเห็นในชีวิตประจำวันของเรา จิตเราจะนิ่ง ไม่มี ความคิดวิตกไปเรื่องใดเลย ไม่ได้ไปวิจารณ์ในเรื่องใดต่างๆเลยในอดีตอนาคตปัจจุบัน การบ้านการเมือง การทหารการอยู่การกินการทำธุรกิจ ไม่มีเลย เมื่อจิตไม่มีวิตกวิจารณ์อย่างนั้นจิตสงบเข้ามามันจะมีปิติมีความสุขมีที่ตั้งมั่นความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ระลึกที่ในพุทธคุณ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์รวมแล้วก็เป็นพุทโธธัมโมสังโฆ รวมเข้ามา อย่างนี้จิตใจก็อิ่มเอิบมีปิติ มีความสุขได้ทั้งวันก็ได้จนเราหลับก็ดีนะให้เรามาระลึกอย่างนี้เราเป็นการทำ สมาธิ สมาธินี้จึงมีคุณมาก อย่าไปกลัวว่าฉันจะได้ฌานแล้วมันจะ ขวางซึ่งมรรคผลนิพพาน ให้เรามันได้ก่อนเถอะนะ มันได้ก่อนให้มันเป็นสัมมา สมาธิ มิจฉาสมาธินี่ก็เอาไปทำไม่ดี ไปทำทางด้านพลังงานที่ไม่ดีก็ได้ถ้าเป็นมิจฉานะสมาธิแต่เป็นสัมมาสมาธิก็คือความสมาธิที่ชอบ เอามาใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดปัญญาพัฒนาขึ้นมา อย่างเรามีสมาธิแล้วใจตั้งมั่นได้ดีจากการอบรมพระกรรมฐาน พระวรประเสริฐ ที่ตั้งแห่งการงานที่ประเสริฐ นั่นแหละว่ากรรมฐานการงานที่ประเสริฐ การงานทางโลกมีมากมาย แต่ว่าเป็นการงานที่เรา ทำเพื่อหาเลี้ยงในชีวิตเลี้ยงในสังขารนี้ เลี้ยงครอบครัว แต่ว่าการงาน ที่ประเสริฐคือการงานที่ออกจากทุกข์ทั้งหลาย การงานในโลกนี้เราก็ทำกันอยู่ชาติที่แล้วก็ทำมา ล้านชาติที่แล้วเราก็ทำมา ล้านล้านชาติ เป็นร้อยล้านพันล้านล้านล้านพูดกันไปล้านล้านอย่างนี้ตลอดวันตลอดคืนตลอดปี เราก็เคยทำการงานมาแล้วแสดงเราเกิดมาแล้ว เกิดขึ้นมาเราก็ว่าอันนี้เป็นเราของเรา เกิดที่ดีหน่อยก็เป็นมนุษย์นี่แหละ ถ้าต่ำไปอีกก็ยิ่งยึดมั่นถือมั่นมีเรามีของเรามากมาย นั่นเป็นภูมิของสัตว์เดรัจฉาน แต่เราเห็นไหมว่าในที่สุดก็ต้องตายกันไปจากกันไป ไม่ได้อยู่เลย แต่ความหลงเนี่ยมันเป็นหลงมานานหลงว่าเป็นเราเป็นของของเราอยู่อย่างนี้ นะมันหลงไป เพราะว่าอะไรเพราะไม่มีปัญญานั่นเองว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งนะ มีรถคันหนึ่งแต่รถนี้ ทางญาติพี่น้องก็เอามาให้ใช้ชั่วคราว เด็กเกิดมาใหม่เป็นลูกเราหลานเราไม่รู้จักแล้ว เห็นก็มีรถอยู่ ก็เป็นรถของเราละ เป็นรถของเรา ญาติที่ให้เรามายืมรถยืมราวก็เอา เด็กนี่ ไม่รู้เรื่องเลย กลายเป็นรถของเราไปแล้วมันรถของเราให้ยืมไปต่างหากละ เป็นของเป็นอย่างนี้เพราะร่างกายนี้รูปนี้นามนี้ ธรรมชาติเขาให้เรายืมมา ให้ยืมมาใช้ชั่วคราวคนมีปัญญา ก็รูปนามนี้สร้างให้เกิดประโยชน์เอาไว้แก่จิตใจ คนไม่มีปัญญา เป็นยังไงก็ไม่รู้จัก ฟังธรรมะฟังเสียงสวดมนต์ ฟังเสียงสวดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ไม่สบายละนี่สังคมมันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมาก ฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญญารู้จัก ก็พยายามปฏิบัติ ใช้รูปใช้นามนี่แหละที่มีอยู่นี่แหละ ให้พิจารณาว่าเป็นของยืมเข้ามาจากโลกนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะต้องใช้คืนเขา เราจะต้องพยายามสร้างความดี มันจะคืนไปทีละน้อยละน้อยละ พออายุมากขึ้นตาก็คืนไปหูจมูกคืนไปอวัยวะน้อยใหญ่ก็ค่อยคืนกลับไปกลับไป อยู่เสมอแหละ ถ้าเราทำจำได้ว่าเป็นของยืม ไม่ใช่ของของเรานะ อย่างนี้ เราก็จะเข้าใจในธรรมะขึ้นมายอมรับความจริงว่าสังขารนี่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เป็นธรรมดา ธรรมดาหลวงปู่ชายังมาทุกข์มีนะเพราะความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นเราก็รู้จักอย่างนี้ละเราจะทำไงพยายามปฏิบัติทำสมาธิ กณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย แต่ว่าอย่าไปดูถูกนะ สมาธิเล็กน้อยถ้าสั่งสมอบรมบารมีมากขึ้น สร้างความดีภาวนาต่อเนื่องขึ้นมา มันจะเป็นอุปจารสมาธิ สมาธิที่ใกล้กับความเป็นหนึ่งนิ่งใกล้กับปฐมฌาน เราก็อยากจะได้ซะเหลือเกิน ปฐมฌานเป็นยังไง อุปจารสมาธิเป็นอย่างไรสงสัย คณิกะเป็นยังไงค้นคว้าหาตำรามาอ่าน ก็พอเข้าใจละ คณิกะสมาธิอย่างเราฟังธรรมก็เกิดปีติ ใส่บาตรฟังธรรม ระลึกถึงความดีก็เกิดปีติอิ่มใจสุขใจ นี่เป็นคณิกะสมาธิ ถ้าเราระลึกได้ทำบ่อยๆจะรู้สึกว่ากายมันเบาใจเบาสบายนะ เราเดินอยู่ก็สุขโล่งไปหมดแล้วเรานั่งอยู่ก็ไม่มีร่างกาย นี่เรียกว่าอุปจารสมาธิ จิตสงบละ เราก็พิจารณาสิ จิตสงบแล้วเอาสมาธินี้มาพิจารณา ในรูปในนามดังอธิบาย แต่เราจะเห็นได้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตเราก็จะรู้ขึ้นมาปัญญาเกิด เมื่อมีความฉลาดมีความสามารถ เราก็สามารถแสวงหาทรัพย์อะไรในโลกนี้ได้ที่เราจะไม่ขาดแคลนขัดสนไป แต่ต้องฉลาด อยู่ในเรื่องกฎของศีลธรรมนะ ถ้าเป็นปัญญาที่ไม่ฉลาด หลอกลวงคดโกง ขโมยอะไรอย่างนั้นไม่ถูกแล้ว ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าคนทำอย่างนั้น ก็ติดคุกติดตารางนะเรียกว่าฉลาด แต่ว่ามันไม่ได้ฉลาดแบบ ผู้ที่มีปัญญาที่แท้จริงเป็นปัญญาเป็นมิจฉาไป เราต้องฉลาดแบบมีปัญญา ถ้าฉลาดในการปฏิบัติธรรมะก็สูงขึ้นไปอีกแล้ว เห็นไหมว่าเป็นการปฏิบัติที่สูงขึ้นไปละ แสวงหาซึ่ง ธรรม เรียนรู้ได้ยินได้ฟังค้นคิดพิจารณาปฏิบัติ จนจิตสงบเข้ามานิ่ง เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็น้อมมาว่าเราก็จะต้องตายอย่างนี้แก่อย่างนี้ จิตก็นิ่งขึ้นมา ระลึกถึงในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจิตนิ่ง สงบเป็นสมาธิขึ้นมา บางคนนักปฏิบัตินะวันนี้จะไปฟังธรรมะวันนี้จะไปใส่บาตรวันนี้จะไปนั่งสมาธิภาวนาจิตมันจะตื่นขึ้นมาเลยนะ จิตตื่นนี่เป็นบุญนะบุญเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหมว่าบุญไม่ใช่เกิดขึ้นมาตอนที่เรามาทำที่วัดนี่นะ ก่อนที่จะมาเนี่ยเราดำริจะทำบุญเกิดขึ้นมาแล้ว อิ่มอกอิ่มใจแล้วขณะทำก็เกิดขึ้นมาอีกระลึกถึงบุญก็เกิดขึ้นมาอีกตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทานบารมีที่เราถวายอย่างนี้ คิดถึงศีล5ประการของเราที่เรารักษาได้ใจก็เบิกบานอิ่มใจสมาธิเกิดขึ้นเป็นคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิก็ได้ เราไปได้ยินได้ฟังว่าจะต้องได้ฌานเราถึงจะได้เห็นธรรม เราจะไม่ได้สมาธิก็ยังไม่พอ ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไปละอย่าไปคิดอย่างนั้น การที่จะเห็นธรรมนะมันไม่แน่หรอกเราจิตเรารวมนะ ในเบื้องต้นขอให้จิตเรารวมเถอะ อาตมาก็พูดให้ฟังละ เคยฟังธรรมะ ได้ฟังธรรมะของหลวงปู่ชายอดเยี่ยมมาก ท่านพูดใจของเราเนี่ยปล่อยวางให้ใจของเราไปวิมุตติหลุดพ้นนั่นแหละในเรื่องสิ่งสมมุติทั้งหลายมีแต่ชื่อไม่มีขนาด วัตถุสิ่งของคนเรา ก็ตามนะรูปที่มี วิญญาณครองหรือรูปวัตถุทั้งหลายในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาในธรรมชาติเป็นเรื่องของชื่อสมมุติแท้จริงไม่มี นะเมื่อไม่มี จิตเราพิจารณาแล้วไม่มีขนาดไม่มีสีไม่มีสาร จิตรวมเข้ามาเห็นแจ้งอย่างนั้นขึ้นมาปิติ ธรรมเกิดขึ้นสมาธิปัญญาเกิด ให้เห็นธรรมเข้าใจที่แท้จริง ตรงนี้แหละศรัทธาความเชื่อที่เราเชื่อกันทุกวันนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ้นทุกข์ได้จริง ปัญญาผู้ที่รู้เห็นสาวกของเจ้ามีจริงนะ เมื่อเราได้สัมผัสกับใจของเราขึ้นมาเป็นปัจจตังเวทิตโปวิญญูหิติ ผู้รู้เพิ่งรู้ได้เฉพาะตน ธรรมะให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เอาละคราวนี้ชัดแจ้งศรัทธาไม่ต้องพูดถึงแล้วตั้งมั่นละ ปัญญาเกิดขึ้นมาเราจะสร้างความดีสร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนาขึ้นมาละ นะแล้วก็ปฏิบัติต่อไปแล้วคราวนี้ไม่หวั่นไหวในความเชื่อละ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เมื่อมุ่งปฏิบัติไปสมาธิจะพัฒนาตามระดับ เข้าสู่สมาธิเรียกว่าฌานหรือว่า ปฐมฌานหรือมากกว่านั้นก็ได้ ซึ่งกำลังสมาธิที่เข้าฌานนี้ ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตให้มีปัญญาได้ต้องออกมาก่อน มารับรู้ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมลมด้วยใจนั่นแหละ บางครั้งมันก็ทำให้ใจเราสงบได้ก็ใจเราวุ่นวายได้ก็มามีสติแล้วก็พิจารณา อยู่เสมอเสมอเลยแหละในที่สุดก็ยิ่งเห็นชัดแจ้งเข้าไป ชัดแจ้งไปใจก็ว่างสงบนิ่ง นี่มาทางที่เราจะได้เห็นธรรมะละ เราจะเข้าใจนะอ่านตำรามาก็เข้าใจ แต่เวลาเราเกิดผลจริงๆแล้วมันเข้าใจลึกซึ้งกว่าตำรามันพระอริยสัจสี่นี่แหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราจะปฏิบัติอย่างไรอริยสัจสี่นี้เราทำสติสมาธิ ให้ใจสงบอยู่นี่แหละไม่หลงในสมาธิเอาสมาธิที่เรามีมากที่สุดเท่าที่มีได้ เอามาส่องสว่างใจเราให้เกิดปัญญา เรียนรู้ถึงรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทันทีคณกาพราหมณ์ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ว่า สิ่งที่พราหมณ์ไม่ชอบใจนี่ก็มีอยู่นะอย่างความแก่ความเจ็บความตาย พราหมณ์ไม่ต้องการและพราหมณ์ได้พราหมณ์จะสุขหรือทุกข์ ก็เป็นพราหมณ์ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ นี่เท่านั้นละจิตพราหมณ์รวมเลยยอมรับละ เห็นไหมขณะฟังธรรมอยู่ได้ฌานไหม ตรงนั้นก็ไม่ใช่ฌานแต่มีสมาธิ เพียงพอ จิตรวมเข้ามาเรียกว่าเป็นมรรคสมังคี รวมตัวกันมาเห็นธรรมได้ ในเบื้องต้นให้เรามุ่งมั่นกันอย่างนี้ให้ตั้งใจและให้ประสบความสำเร็จทุกด้านทุกประการ ถ้าเป็นเด็กก็การศึกษา การศึกษาเล่าเรียนการทำการงาน การปฏิบัติภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการขอให้สำเร็จเจริญพร